หนูจะเอามาแจกเพื่อนๆนะคะ เพื่อนหนูมี ยี่สิบเก้า คน หนูก็ใกล้จะวันเกิดหนูแล้วค่ะ กดติดตามให้หนูแล้วก็ Happy Birthday ให้หนูด้วยนะคะ เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีครับผมแล้วในวันนี้นะครับผมแม่อุก็ได้มาเตรียมซื้อขนมนะครับไปแจกเพื่อนๆของน้องเฌอเบ็ทกันนะครับผมที่โรงเรียนแล้วก็เพื่อนๆในหมู่บ้านนะครับเนื่องจากว่าใกล้จะถึงวันเกิดของน้องเฌอเบ็ทแล้วนั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ปูซื้อเพิ่มให้เพื่อนบ้านของน้องเฌอเบ็ทนะคะ เต็มเลย เดี๋ยวเย็นนี้จะให้น้องเฌอเบ็ทมาแจกเพื่อนๆนะคะ นี่ส่วนอันนี้จะให้น้องเฌอเบ็ทไปโรงเรียนนะคะ เอาไปให้เพื่อนๆที่โรงเรียน ไม่เอาเฌอเบ็ท
ไม่ใช่วันเกิดพี่
เป็นอะไรลูก ไปหมดแล้วสมองสมอง ลูกฉัน เฮ้ยออมเล็ตอย่าทำแบบนั้นลูกใจเย็น ข้างในมีอะไรบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรขนมปังไส้กรอกใช่ไหมคะ แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าน้ำ
มาลูกขอหนึ่งได้ไหม ไม่ได้ซื้อมาเผื่อลูกปะเนี่ย
ซื้อมาเผื่อค่ะ เดี๋ยวให้เฌอเบ็ทกับออมเล็ตช่วยจัดให้หน่อย กี่คนคะเพื่อนในห้อง
ยี่สิบเก้า
อ่า ช่วยจัดให้หน่อยค่ะ
ค่ะวันเกิดเฌอเบ็ทพี่ก็ไม่ต้องทำมัน
เออ อ่า ช่วยพี่ออมเล็ตอ่ะให้ออมเล็ตนับแทนนะ เฌอเบ็ทเดี๋ยวแม่อูเอาไปฝากที่ เขาเรียกว่าอะไร ห้องอำนวยการนะ โอเคไหม เดี๋ยวมีมิตรมารับให้เฌอเบ็ทกี่กี่กล่องคะ
อันนี้เก้า
เก้าอ่ะ อ่ะไป ยี่สิบเก้าคนใช่ไหมเฌอเบ็ทถูกไหม นับอีกรอบหนึ่งนะออมเล็ตให้เฌอเบ็ทเอาออกมาจากถุงรอพี่ออมเล็ต
สามสี่ห้า
เอาวางวางอีกชั้นหนึ่งก็ได้ค่ะลูก ไม่ไม่เดี๋ยวมันตกลูก ไว้ตรงนี้ค่ะ เนี่ย ตรงนี้ค่ะ
เจ็ดแปดเก้า
เพื่อทำดีๆค่ะลูก
สิบสิบเอ็ด
นั่นล้มเลยเป็นไงล่ะ
พี่โอเม
อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะเร็วสิบเก้า ยี่สิบ ทำไมมีแค่เก้าออมเล็ตมีเก้าหรือสิบ
เก้า
หืม
เก้า
อ๋ออันนี้ด้วยใช่ไหมเป็นสิบใช่ไหมอ่ะ
สิบยี่สิบก็ครบแล้วก็อีกถุงนึงก็ของเรา
อ่ะ โอเคเดี๋ยวแม่อูช่วยเรียง ของเฌอเบ็ทนะคะยี่สิบเก้ากล่องใช่ไหมเพื่อนที่ห้องมียี่สิบเก้าใช่ไหม
ได้
รวมเฌอเบ็ทด้วยเป็นยี่สิบเก้าถูกไหม
ใช่ ใช่
โอเคไหมอ่าอันนี้ของ ของเฌอเบ็ทจะไปพรุ่งนี้แล้วอันนี้เราจะมาแจกเพื่อนบ้านโอเคไหม
แล้วพวกเขาไม่ได้กินเหรอ
มีใครมั่ง
เฌอเบ็ทแล้วยี่สิบเก้าคนรวมเฌอเบ็ทไหม
รวมไหม เดี๋ยว
รวม รวมแต่ว่าก็ต้องเอาออกหนึ่งให้พี่ฮัก
ไม่ต้องเอาออกค่ะไม่ต้องเอาออกน้องจะได้กินกับเพื่อน อ่าเอาต่อไปเพื่อนเพื่อนของเฌอเบ็ทมีใครบ้าง
มีออ
อ่ะเอาแต่บ้านเฟอร์ก่อนมีเฟอร์
มีมีเฟอร์อันนี้
มีใครอีก
เฟอร์แล้วก็ออดี้ ออดี้แล้ว
ต้นน้ำ
ตักตัง
ออมเลต เฌอเบ็ท
ตักตัง
ไล่จากบ้านไปมันจะได้ไม่งง นัด โอเคไหม แล้วก็ใครอีกออดี้ ตังตังอันนี้พี่วุ้นเส้น มารีน่า แล้วก็ใครอีก
เป็นขีด
น้องขิง ต้นน้ำแล้วก็เฌอเบ็ทออมเล็ต ครบพอดี
ก็ดีใช่ไหมเอาหน่วยในสองเนี้ย
อ้าวจริงเหรอนั่นก็ซื้อมาเกิน
หนูจะเอามาแจกเพื่อนๆนะคะ เพื่อนหนูมียี่สิบเก้าคน หนูก็ใกล้จะวันเกิดหนูแล้วค่ะ กดติดตามให้หนูแล้วก็ Happy Birthday ให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเชฟแบบนี้ค่ะ บ๊ายบาย
Happy birthday นะคะ อยู่ช่อง SHERBET FUNNY นะคะวันนี้เฌอเบ็ทมาทำอะไรคะทุกคน
มาเลยเอาขนมมาแจก
มาแจกเนื่องจากวันอะไรคะ
วันวันเกิดหนู
วันเกิดหนูนะคะอีกสองวันนะคะใช่แม่อ้วขนมมาแจก
มา
ทุกคนนะคุณของน้องคุณไม่มีให้น้องฮักคนเดียวได้ไหม อ่ามาน้องเฟยามานี่เร็วลูกเฟยามานี่เร็ว อ่ามาอาเฌอเบ็ทให้ใครก่อนเฌอเบ็ทอยากให้ใครก่อน อันให้น้องเฟยานะคะ แล้วก็ให้ใครคะเฌอเบ็ทอยากให้ใครก่อน
ใครก่อนก็ได้นะเธอ
อ่ะให้ ให้พี่ออมเล็ตก่อนนี่ ให้พี่ต่างๆให้พี่ออดี้ ให้พี่ฮักโอเคของน้องหุ่นไม่มีนะอันนี้จะเป็นของพี่ พี่พี่ต้นน้ำกับพี่น้ำขิงเดินไปให้พี่ต้นน้ำกับพี่น้ำขิงก่อน
ได้
มีอะไรทั้งคะมีอะไรใครได้อะไรมั่ง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
น้ำ
แลกน้ำกับเพื่อนไหม
มาม้ามันมีรถนี้ด้วย
อุ้ยน้ำอะไรน้ำส้ม
ใช่อะเพื่อนมันไปแจก
แอนฟักทองอ่ะลองลองแลกกับพี่ต่างๆไหม
อยากกินเนาะ
เบอร์รี่อ่ะ
ใครแลกมั่งใครแลกมั่ง
นี่ได้เมเบอรี่
อยากได้รถสีส้มไหม น้องอยากได้รถสีส้มมาดิ
น้องรู้เรื่องไหมเนี่ยน้องจะรู้เรื่องไหม
แม่โอ้หนูจะกินเลย
เฮ้ยได้พี่
อ่ะกินเลยค่ะ กินเลยค่ะกินเลยอ่าให้น้องให้น้องนะ
กล่อง
แต่
อ่าทุกคนลองชิมว่าอร่อยไหม
ขอกินน้ำก่อนเลย
อ่า
นมนั่งนมน่าจะอร่อยนะ
ใช่ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวมานั่ง เดี๋ยวใครเอาเสื่อมานั่งกินกันไหม
พี่หิวมากเลยแหวะน้ำแดง
กินตรงนี้เลยเหรอ กลางถนนเลยนะ โอเค
เอาพี่นั่งหาตรง
อ่ะแม่อุไปเอาเสื่อแป๊บหนึ่งให้เขานั่งตรงกลางถนนเลยนะ ใหญ่ไม่พอนะ อันนี้ของใครลูก อันนี้ของใครคะ ของหนูเหรอ อุ้ยหนูกินเหรอ อุ้ยหนูกินน้ำเก่งมากเลยอะ เฌอเบ็ทอร่อยไหมลูก เฌอเบ็ทอร่อยไหมคะ ทุกคน อร่อยไหม มานั่งเร็วแป๊บหนึ่งเร็ว เดี๋ยวแม่อุก็เก็บแล้วค่ะ
รีบกว่าไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
นี่ดูเขานั่งตรงนี้กันเหรอมะ
โอเค พี่ฮาร์กอร่อยไหมลูก อร่อยเหรอ ปยาดีไหม เยี่ยม
เอาเล็ด
เยี่ยมทำไง เยี่ยมเลย ออมเล็ตของออมเล็ตอยู่ไหนคะ
ขนมไปได้เลยอ่ะ
อ๋อ อันนี้เฌอเบ็ททำไมได้กินด้วยอ่ะ กับออมเล็ตอ่ะ
นี่
หันมาลูกหันมาหน่อยได้ไหม
มากินกัน
<laughs>
แม่อูเหมือนได้กิน เหมือนได้กินน้ำ
น้ำอร่อยมาก
ถามจริง
เหมือนไม่มีผักเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เหมือนมีแต่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อร่อยมากอร่อย
mix berry mix mix berry โอ้เฟยาเก่งอะ
อุ้ยไปเอาหมดแล้ว
เฟยาหมดแล้วว่าดูดูพี่ๆนะคะ
โอ้ ย
เอาน้ำที่ตัวเองไม่ชอบมาแลกนะ
รู้แล้วทำไมถึงบวม นี่นี่นี่บวม
<laughs> เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลย
อร่อยมาก
อร่อยเลยใช่ไหม
นี่
อ่ะทุกคนขอบคุณอ่ะ Happy Birthday เฌอเบ็ทให้หน่อยเร็ว Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy
Happy birthday
เชอร์เบตเชอร์เบตกี่ขวบคะลูกรู้ไหม
นี่เชเบตแป๊บนึงเชเบตเหงามากเชเบตหนึ่งขวบ
เชอร์เบต เชอร์เบตหนึ่งขวบเองเหรอไม่ใช่เฌอเบ็ทกี่ขวบออมเล็ต
หกหกขวบ
หกขวบ
แม่อูสุขสันต์วันเกิดยี่สิบขวบิ
สุขสันต์วันเก ดเพียง อันนั้นของใคร
ของเชเบต
อ๋อของเฌอเบ็ทเองเอาเป่าเพียงก่อน
เป่า
โอ้โอ้สวดมนต์ <laughs> โอเค ใครจะอวยพรน้องเฌอเบ็ทบ้าง
ขอให้เชเบตมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณค่าหรือยังลูก ขอบคุณค่ะอ่ะต่อไปใครพี่ออดี้
ขอให้เชเบตเรียนเก่งๆ
เก่งมาก พี่เฟอร์ <laughs> พี่เฟอร์
บอกว่าหนูกินอยู่ค่ะ
หนูหิว อ่ะพี่เฟอร์
หนูชอบกินรสต้ม
โอเค อ่ะพี่ฮักพี่ฮัก
หนูชอบกินรสต้มรสต้ม
อ่ะอวยพรน้องหน่อยลูก
ขอให้เชเบตสุขภาพแข็งแรงมาม่ามาม่าไม่โดนมันถ้าไม่โดนมัน
เก่งมาก เก่งมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนยังลูก
เธอน่าจะแข็งแรง
ขอบคุณนะคะ แข็งแรง
มาม่าถ้าไม่โดน
มามาน้องน้อง
ดูหุ่นก็รู้ใช่ไหม
ถ้าไม่โดนเด็กอะ
แข็งแรงอยู่แล้ว
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย